ถ้าติมารีวิวเวเกอร์ได้
ไหนพี่ปอดูซินี่คืออะไรนะ
ถ้ามันแกะไม่ได้
นี่เป็นเลโก้สำหรับเล่นเฉยๆมันมีเลโก้แบบต่อใช่ป่ะกับแบบเล่น
ทำไม
มันคืออะไรฮะ
มันเป็นยิงออกมา ตื่น
มันขี่ได้ไหม
อันนี้ไว้ทำไม
อันนี้ไว้ติดกับคนหรือเปล่า โอ้ นี่บินได้ด้วยนะฮะ
อันนี้ปิ้งได้ด้วย
บิน สู้กัน อิช <laughs> อ่า ล่วง โดน โดน โดนกินหัวนะ โอ้ นี่บินหนีแล้ว ต่อให้เสร็จ เอ้ย นี่เหมือนของเราปะเนี่ย ดูโอเค
ไม่เจอหาพี่ได้นะคะ
มา ดูซิ
ต้องทำนี้
ทำนี้นี่คืออะไร
อันนี้กับต้องมีสีฟ้านี้
โอเค
ว่าตรงนี้ก็เอา แดงอันนี้
โอเคอ่ะใส่
ใช่ ต้องเป็นของสามคน
มีคนนี้
ต้องมีสามคน
แล้วก็อันนี้
อีกหนึ่งอยู่ไหน
อีกอันนึง อันนี้ ใช่ไหม ใช่ โอเค
กับต้องมีอันนี้
ยาว ใช่ ต่อเข้าไป
นี่
อ่า ใช่แล้ว
ใช่อยู่
ใช่เหรอ
ต้องแบบนี้
อ๋อ อืม อืม มีเพื่อนมาเต็มเลย โอเค ต่อมาอันนี้
อืม ได้แล้ว
อืม แล้วก็ต่อแล้วเหรอ นี่ เอานี้มาใส่ อืม อันนี้อะไรอ่ะ
นี้ ต้องมี
นี่โซ่นี่ไง
เอาใช่ต้องหานี้
เอาตอนนี้ก่อนนะครับ
เอา ต้องไว้ตรง
อืม
กับอันนี้มันต้องไว้ตรง
โอเค
กับโซ่ โซ่ มันต้องไว้ตรง
โซ่ไว้ตรง
นี้
ตรงสี black ใช่
ต้องมีอันนี้
อือฮึ
แบบนี้ ไว้ตรง ใส่ยางไปแล้ว
ใส่ยางไปแล้ว
เพราะใส่
นี่คืออะไรอ่ะ ใส่ไปแล้วนี่
ใช่
นี่ก็ใส่ไปแล้ว ไอ้ยาวๆนี่คืออะไร ใส่ยาว
ยาวๆไว้ตรงนี้ กับต้องมีหัว
ๆโอเค แล้ว
ไว้ข้างใน
ปิดได้ไหม คนไหนถ่ายรูป
ใช้ให้เขาถ่ายรูป
ใช่
ที่นี่ว่าต้องถ่ายรูปมังใช่ไหม
ใช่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 
เนี่ยถ่ายรูปมังตอนนี้
ฮะ
บอกพี่บอกพี่เขาว่าเสร็จแล้วยังไง
โอเคได้
ให้บอกพี่สาว
โอเค อ่าใช่ น้องครับน้องครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน
อันนี้อันใหญ่เกินไป
อันนี้อันใหญ่ใช่
จึงต่อไม่เสร็จ
เราไม่เสร็จใช่
ต้องต่อให้เสร็จก่อนเปลี่ยนได้
ใช่ใช่ นี่ซึกเยีย ก็คือ เมื่อกี้ต่อเนี่ยเขาเลยเอาอันใหญ่มาให้ต่อ
อันนี้ว่า
นี่ก็ต่อไปแล้วนี่
ใช่
number one กับ number two
มีอันนี้ด้วยเขายังไม่แกะ
อ่าใช่นี่ ใช่ นี่ number two อันนี้แต่ number one กัน
มันแกะน้ำเบืองแล้ว
โอเค
ยังไงว่ามีแบบนี้
อืมไปเราต่อ number two กัน
ต้องต่อนี้ใช่ไหม
ใช่ ต้องต่ออันนี้เสร็จก่อน สี red
ต้องมีไม่มีอันนี้ไม่มีสติกเกอร์
ไม่มีสติกเกอร์อันนี้เปล่า
ไม่ใช่เจอแล้ว
อ๋อเจอ
หนึ่ง
หนึ่งอัน
สอง ต้องทำแบบนี้ มีสองอันหนึ่ง สอง
อืม
ครับ
หืม ไหนต่อสีแล้วนะสีเหลืองยาว
ครับ
ใช่แล้วโอเค นี่ โอ้มันยากนะ นี่เหรอไม่ใช่
อันนี้สองอัน
โอ้ได้ล้อแล้วเนี่ย สีล้อ มันก็ประกอบก็ประกอบรถใช่ปะ ช่วงล่าง
ช่วงล่าง
<laughs> ช่วงล่างเขาเรียกว่าช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ประกอบ
มันจะต่ออันนี้ รถใกล้เสร็จแล้ว
รถใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวเอง เราเอาวงกลมมาข้างนอกป่ะ เราเอาอันนี้ไว้ข้างล่าง ด้านข้าง ไว้ด้านข้างก่อน ใช่ กลับกลับกลับสลับ สลับอ่าใช่ ได้ไหม โอเค โอเค ขุดกำแพงอ่ะเจอแมงมุมไหม เจอแมงมุม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย。